วันอาทิตย์วันอาถรรพ์ โอ้โอ้โอ้
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาแม่แม่แม่ไปเอาก่อนไปเอาก่อน
เอาอย่างเงี้ยเอาอย่างเงี้ย
ไปเอาก่อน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 
สัตว์เลยเลยสัตว์เลยพวกอะไร
เอาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวมันบ่ทันได้เพราะไอ้เฮ็ดน้ำยาอยู่
สวัสดีครับผมพี่น้องวันนี้มาพบพ่อกับผมอีกเช่นเคยครับมา คลองครับวันนี้คลองบางปลาครับสมุทรปราการหรือว่าคลองตาเจียนะครับ มากับมาสวดครับอยู่สองคนอีกสองคนเขานอนอยู่นี่ครับ นี่ <laughs> นะครับกำลังจะลงเบ็ดครับปั่นเนี่ยไปแล้วครับ เบิ่งสภาพไม้ของเขา หกขนาดเลยครับพี่น้อง นี่ นี่มองช่องลงมองเดียว ครั้งแรกเนี่ยครับเที่ยวแรกเลยที่สีมาตกปลามาเนี่ยครับ อยู่คลองบางปลาเห็นเขาเอาลงเฟซไลน์นะ
ตอนแล้วตอนแล้ว
ก็เลยมาลองเบิ่ง
ตอนแล้ว
ตอนแล้วปะ ตัวไหน
ขั้นน้อย นั่น น้อยสุดน่ะ
เยี่ยวว่ะ
อ้าว นั่น นั่นมันอยู่แล้วดิหัน
พี่เฮ็ดค่อยๆเถอะ
มันอยู่แล้วมันยวบไปโดนละดิ
นะ
นั่น
อีนี่ดิ
เออมันยวบยวบยวบจนโดนดิ ปลายังมากินแนวนี่วะ เอาเบื้องต้นนะนะนั่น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 แห้งแล้วแห้งแล้วแห้งแล้ว
อีหลีดิ
เออ นั่น แห้งแล้วแห้งแล้วเอาเลยนั่นจะโดนล่ะ
เออติดเหรอ เออติดเหรอติดเหรอฟุก ฟุกติดเหรอฟุก ปลายังวะ
โอ้ อันโกงเลย
โอ้คือหนักแท้
โอ้เออ
เออเออช็อกเกอร์วะ
อีหลี
ช็อกเกอร์วะ
เออ
โอ้หาแดกดากเอ้ยมากินเม็ดโฟมวะ <laughs> กินแน่นี่วะช็อกเกอร์นี่
ยอบยอบว่าดึงกันจวดลงไปเนาะ
เออ ตัวแรกหวานช็อกเกอร์ ได้ฉลาม ไอ้หลามบุก ไอ้หลาม
เอาครับผมพี่น้องขออนุญาตย้ายไม้ไม้ก่อนครับผม ไม้นี่หกซะเหลือเกินครับผมโอ้นั่งมาชั่วโมงหนึ่งแล้วบ่มี ได้เลยมิดซีรีบ่มีตอดมีหยังเลยครับ ยังอยู่คลองบางปลาคือเก่าแล้วครับแต่ว่าย้ายจุดใหม่ก่อนครับผมพี่น้อง บ่หมานเลยจุดนี้ขออนุญาตย้ายจุดใหม่ครับผมพี่น้องไปไปกันเลยครับผมนะครับพี่น้อง
เอาที่มันสวบเข้าไปได้
หาสภาพไม้ก่อน ว่าคน
เห็นอยู่เมื่อกี้
คนมาตกหลายหลาย
หาหมองสวบอยู่ หาหมองสวบวันได้อยู่
ครับสวบเขาก็ท่านได้อยู่ คลองบางปลาครับ หรือว่าคลองตาเจีย โอ้ดูพี่น้องตกปลาเยอะมากเลย
ไม่กับไปมองสะพานเหลืองด้วย
ดูครับ
จอดกับเขาไม่ได้นะ
น้าน้าเพื่อนๆนักตกปลาเยอะเลย ลอตเตอรี่ก็เยอะ
นี่ครับผมเฮาก็ได้ไม้ลงกันแล้วครับผม สภาพไม้ก็สุดยอดครับบรรยากาศก็ดีครับโอ้โหบรรยากาศสุดยอดครับ ไม้ก็สวยครับบ่หกเลยครับแปลนเอิดเติดเลย สวยงามมากครับผม ได้ไม้สวยๆแล้วเฮาก็ปั้นเหยื่อ ไม้สวยๆแปลนเอิดเติดพร้อมแล้วก็โยนเบ็ดกันเลย
กันเลยเอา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  เร็วเร็ว ซึบ
โอ้ย
หลุดอีสาน
กินแย่งคนพ่อวะ ฟังว่า เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วขนุนตัวนั้นอ่ะ
นี่วะ
เออ เอาแม่เอาแม่เอาแม่
เขาเกลือแน่เลย
ไม่ใช่
ไม่ใช่เรื่องอย่างนี้ไม่ใช่ อะไรวะ ทำไมน่าจะตัวเล็กจังเลย
ใส่ปลากระพง กระพงนึ่งมะนาว
กระพงเอ้าหลุดซ้ำโอ้
เห็นหาอยู่ไม่กี่ช็อกเกอร์
ปลานิ้น
ไงปลานิ่น
ใช่เหรอ
โอ้หลุดตัวหนาตัวตาเลยผม
เดี๋ยวเป็นตัวเลยสามนิ้วนี่แหละ ขั้นไหนอ้วน
เดี๋ยวทำไมมันขยับสองครั้ง
เดี๋ยวคุณเอาไหมเอาไหม
อะไร
กันไหนมันดูไม่ออกเลย
มันขยับพร้อมกันนะ
แต่เอาเอาเอา โกงไม่ได้ว่า
ว่าสองครั้งเลย
เออนั่นรู้สุดละสัก
ก็มาแล้ว
เออ
ติดแล้ว สองอันเลย
ติดกัน
ติดกันว่าแล้ว
นี่ก็ โอ้ มาแต่ว่า
รอดหน่อยตัวนี้ดังดีขนาด แค่นี้ ปลาขาวไปหรอก เห็นบ่ แก่หน่อยเด้อ
สาม สามศูนย์ มิดนั่นไง แต่ส่วนมันไปสามตัวละ แต่ของว่าท่านใดจักตัวอยู่
สามศูนย์
สามศูนย์
แมนยูยิ่งเกิดเปิดสามศูนย์ แมนยู แมนยู ได้ไปซอยน้ำท่วมก็ดีเนาะเนี่ยเนาะ
ตัวพ่อจัก เอ๊ะ อีหลีติดอีหลี เออของแท้เถอะวะ โอ้ หลุด
Oh my god.
เมื่อกี้เห็นตึกๆอยู่เลย
วัดเนาะ ปากสี่คืออ้วนวะ
เอาปากสีเลยอ้วน
โอ้มันสี่ก้อน
มันเป็นอาถรรพ์บ่วันอาทิตย์
My god.
คือมิดแท้
จะติดได้ไง
นังสุลู อยู่ข้างห้วย ปลาเกือบบ่กินเบ็ด ต๊อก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 อยู่ใช่ละต๊อกต๊อก ในคลิปเขาคือ ข้าวเดียวซัดขึ้นซัดขึ้นแต่ว่าคล้องบางปลาไหม เป็นอย่างเขาคือมาตกเขาคือใส่สวยๆแต่ว่า เขามาตกจังไหนคือใส่ หน่อยเนี่ยพวก
ก็นี่ไงดูจากตรงนี้ก็รู้ละ
ขั้นไหนขั้นไหน
ขั้นไหนขั้นไหนเอาขั้นไหนเอา
โอ้
ขั้นไหนเกิดเฉย
ตีงขั้นหนึ่งตีงไม่เบิดเลย
อ่อน
อืม
มันก็กินควายครับแต่ว่า นั่นเต้บอกว่า
Oh my god.
ไอ้กันนะ
จังเป็นโยนลง
ติดบ่ มีด
มิดมิดมิดว่างไว้
Oh my god.
เขาจะโยนลงวะ
Oh my god.
ซอยยิกๆเลยเหรอ
เนี่ยเนี่ย เนี่ยเบิ่งเบิ่ง
อันไหนเอา
สองเบิดสอง
เออเอาเอา เอาเอาเลยเอาเอาเลยเอาเออ
สัตว์เลยพวกนั้นนี่สัตว์เลยนี่ เออพังไปหมดแล้ว
ง่ายเด้เว้ย เอา ใช่ละป่า
คือมีคือมี
ไปผุนบ่เฮา
ไปใส่
จุดจบ
เอาละ
บ่ เอานี่แล้วนะเนาะ
เออ
น่าจะกลับ
มันคำแล้ว <laughs> สวยแล้ว
มันเขาโตเขาคือได้หลายตายแท้
เนาะ
เขาก็มาเอาอยู่นี่ล่ะ
คลองบางปลาดีแล้วน่ะ
อืม
เอาตกเด้ โอ้ วันอาทิตย์มันอาถรรพ์
อาถรรพ์พูด
ท่านใดน้ำเขาจากตัวอยู่ครับพี่น้อง เออ แล้วส่วนแล้วมันไปสามตัวแล้ว มิดอีกแล้วลืมมาเปมานอนที่เนาะ
อืม
คลองมันเลิกพด คลองมันเลิก
นั่นบ่
ผมคลองให้เพิ่น
อ่าตัวคล้องกับวันคล้องเดียวกันอยู่นะ มันคือบ่คือกัน มีแถวลุงวี อีกจังไหมเบิ่งกันนะ
มาเลยมันเนี่ย
คลองบางปลา คือเงียบเหงาเด้อบุวันอาทิตย์มื้อนี้ โอ้โอ้โอ้ ได้ล่ะ
ขึ้นมาแต้มนี่นะ
เออตอกตอกแตกแตกตอกแตกตอกแตกนี่
ขึ้นมาเบิ่งจักแต้มนี่นะ
มาจากแต้มบ่ แต้มยังไงเลยบ่
เออโอ้
มาแล้วแต้มแรกของวีมาแล้วเป็นไงเป็นไงพี่น้อง
มา ตัวตึงกว่าสามแต้มตัว
อ่าใหญ่เด้อใหญ่เด้อ
ต้องเปลี่ยนเหงื่อบ่
แต้มแรกแต้มแรก นี่ โอ้
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาแม่แม่แม่ไปเอาก่อนไปเอาก่อน
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ไปเอาก่อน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 
สักเลย
เอามันคือมา ติดดีเดี๋ยววะ
ได้ล่ะ มีด
มีดบ่เอา มันนี่ยังสัก
เออติดอยู่ เออเออเออ ตัวที่สองมาได้นะซ้อน เออมินิจน มินิครับตัวนี้มินิเอ้ดูดูดูมินิมินิ
นะใกล้สิได้น้ำยาละ
ไก่ได้น้ำยาแล้วบ่
เอาน้ำยากับกับเฮา โอ้ยข่อยละวานของข่อยตีน
เอาโบแมน
มันก็ ตีนบ่เศร้า
อ่าสองแต้มติดติดสองแต้มติดติด
เออ เอาอีกคือกันก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นนำมาเด้ หนีห่างเฮาหนีห่าง
แน่ดึงมาใกล้กันเนาะ
ฮะ ไปพุ่นอีกแล้วบ่ โว้ย ไปอีหลี
ไอ้น้องเฮากินแน่ดึงมาใกล้กันโลด
เออให้อาศัยแหน่ ติดยังวะ เอาเอากินอีกแล้ว
กินนี่กันป่ะ
อ่า
อันนี้
อัน
โอ้ตัวกันดอก
ขั้นดำไหม ดำคือขั้นคือขวดว่า ขั้นขั้นหน่อยขั้นหน่อย ดินแดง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 หมด นั่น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  จ้องมันเลยนั่นจ้องมันเลย นี่นี่ นั่น
ติดป่ะ
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
ฮะ
นั่น เห็นบ่
อืมติดบ่
เนี่ยติดจะกี่วางได้แล้ว
ใจล่ะ บ่ติดอีหลี
อุ้ย อย่าว่าจังซาน
อีหลี บ่ติ่งเลยโอ้ยังวะ
เอา ตอดแลนตอดแลนอยู่ไหม
ยังวะ นี่ล่ะ อมปูดอมปูดได้เนี่ย
ฮะ
อมปูด
มันบ่
ซัดไหม
มันบ่แม่นมันไปเตะบ่
บ่เตะดอก
แม่นบ่อ้วน
อีหลี
ไม่เอาไม่อ้วนนะแม่
เอาเลยซัดเลยพุกเอาเลย
เอาเลย
เอาเลย
เอายังไม่กิน
โอ้ย
เดี๋ยวก็บอก
เอาเอา
เอาเลยเอาเลย เอาเลยก็ยังว่าเอาเลยก็ยังว่า
นี่นี่เดี๋ยวขั้นเห็นบ่นี่นี่นี่ นี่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  ภาษาอย่างนี้นี่ข้างนี้นี่
โอ้โห โตคืนมาเลยคุณอ่ะโอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ไหมเนี่ย ไอ้โช
บอกให้เอาให้เอา
นี่แม่ป่าอู้โซ่เนี่ยโซ่เนี่ยโอ้โห ตัวใหญ่ว่ะตัวนี้
ทางนู้น
สวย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 
เอากล้องดูพี่บ่
เออโซ่เนี่ยโซ่เนี่ยนี่ เห็นไหน
บอกให้เอาให้เอานี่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 ทำดีขนาดเลยนี่นี่ใส่สวยดิเออ อาจจะไป
เซ็กซี่เนาะใส่ป่าเนาะงามจริงเนาะ
เออเขียนเขาเอากับมิจะใส่นี่ละ
เนาะ
ของเขาเอามาอย่าง นี่มันจึงพ่อได้เฮ็ดน้ำยา
เอ๊ะคอยแฮะ
เนี่ยจดจดจ้องจ้องจดจดจ้องจ้อง เอาบ่คอยดอก
เรียบร้อย
มาบ่ โอ้ขั้นโกงเลย มีไซส์ครับมีไซส์ ไซส์ครับมีไซส์
ไหน โอ้ บ่ติด เอาเมื่อกี้มันตึกๆอยู่เด้
บ่วัดเนาะ
วัดวัดดึงหน้านี่วัด
บ่
ยกขึ้นนั่นเนี่ย ตึกๆอยู่แต่นั้นหลุดไปเลย ตอนที่ชู้ขึ้นไม่เห็นบ่มันตึกๆอยู่ โอ้ยังวะ เอาไหม
เปลี่ยนเป้าหมายเบิ่งกันนะ
ไปทางไหน
ไปทางหนากระสร้างเบิ่งกันนะ
สามแยกพอดีเลยนะ
อืม
ทางแยกทางแยก ทางสามแพร่งปะ
อืม อืมอาถรรพ์บ่นี่
อาทัน
อัดลงสามแผ่น โต๊ะงามเด้ออ้วน เบิ่งกันนะ เขาถือขั้นเบ็ดสองคนไปบางหันคือถือไม้แท่งสนุกว่ะ
เออวะคือเก่าท่าแต่ละเนาะโต๊ะอยู่ไสวะ
อืม
ฮะ
อยู่พี่วะ
เก็บเป็ดไปแท่งสนุกป้าป้าเฮา ไปลองยักเกมสองเกมกันนะ บ่ได้แท่งโดนแล้วสิบ่เขาท่าอยู่บ่
อืม สิย่างอ้อมโต๊ะไหวบ่ล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันบ่ทันได้เพราะไอ้เฮ็ดน้ำยาอยู่
เสร็จแล้วนะ
บ่ทันพอ เห็นพอน้ำยาก่อนไหมเว้ย
มาตกมาตกปลาที่ไหนนั่งกินอย่างเดียวเลย
มันนั่ง กินไก่กินเอาว่าซั่นเด้ นี่ เศร้าเว้านี่หันไปนี่ปากมันตีงหยอบหยอบโลด
มันไม่มีอะไรทำ
สองพ่อลูกเลยกินทั้งคู่เลย เอาหนึ่งสดสั่นเลย เอาเลย เออ เออ เออ
โอ้ยอย่าลากเข้าไปใน
โอ้เป็นตัวใหญ่เลยตัวนี้
อ้าว
ปากกันแย่ง ปากกันแย่งกันบ่
ไข่ ไข่
มันท้องอยู่เลยปล่อยมันเถอะ
พุ่นไปบวชพุ่น
ใช่แหละโอ้
นั่นดิ
ติดอีหยังบ่มันติด กลัวอีหยังขึ้นมาพวกขี้ตมถุงหยังอยู่บ่ว่าเด้ นั่นว่าแต่ตัว
ไซโลไซโล
ใส่โล ปลากินดีครับปลา ว่าได้เศร้าตีนเศร้ามือเลยบ้างเนี่ย นอนอย่างเดียว ห่วยคว้างมันเลิกฟดทบถมให้เพิ่นอีกก่อน
ให้แก้มือแหน่ กินแนวใดบางหันให้แก้มือแหน่ เอาไม่ก่อนนะดึดดึดดึดลงไปอีกก่อนนะ ต้องกินอะไรลูกนี่นี่ขั้นกลางขั้นกลาง หยุดล่ะ มันกินแนวใดวะ
กินตัวเนาะ
ตัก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 แล้วก็หยุดเลยแหม มันสลาดบ่ปลาน้องนี่ ฮะ วิสิสลาดแท้ นั่น นั่นนั่นนั่นอีหลี อยู่ปะ
พวก
บ่อยู่อีก
เออ
มันก็สิสลาดแท้
บ่อนนี่หยังอยู่นี่ฮะ บ่อนนี่หยังอยู่นี่
ยังได้สิลงไปปอดนอนได้เนาะ เก็บของอ้วน
นะครับพี่น้องกลับแล้วครับผม คลิป อ่ะไออะไรวะ บางปลา คลิปบางปลาครับมื้อนี้ได้ปลาขะแยงตัวหนึ่งปลานิ่น สี่ตัวห้าตัวปลาขาวตัวหนึ่งนี่ครับ ได้สำนี นะครับคลิปหน้าพอกันไหมครับเดี๋ยวไปไซมาไซกัน ติดตามกันไหมครับ เดี๋ยวจะไปทักที่นี่ครับ โอเคครับสำนีนะครับบ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ